พ้อ หมู่แรก
เห็ดผึ้งขาวเห็ดผึ้งฝ้าย
นี่เด้อ ป๊าด บ่เคยพ้อจั่งซี้จักเทื่อเด้อพี่น้องเอ้ยเกิดมาก็ดี
เป็นครั้งต้นยัง ไม่ไหวไม่ไหว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบพอกับเฮานะคะในช่องสาวภูไท Channel ค่ะ
ครับ
วันนี้มาแต่ดึกแต่ดื่นมาทางภูพานค่ะวันนี้ มาแต่เช้าอยู่ มาหอพี่กะตีประมาณตีสี่
อืม
ตีสี่กว่าๆเขาจะว่าเห็ดผึ้งเห็ดระโงกออกมาเบิ่งว่าสาวภูไทจะได้เห็ดเพนเลยเนาะมื้อนี้
อืม
ไปไปหากันเลย
ไปครับ นี่มาพ้อนี่ดอกแรก หมู่แรกแหกหมาน
สองดอกแรกนะคะ
หมู่แรก
เห็ดผึ้งขาวเห็ดผึ้งฝ้าย
นี่เด้อ เห็นดอกนี้ละก่อน
โอ้ตุปุอยู่อันนี้
ได้หน่วยไข่บ่คือบ่มีโพนแท้เนาะ ว่ามันใกล้บ่โอ้
<laughs> คือขาวแต่บอก
เห็ดผึ้งอันนี้
เขาเจ้าว่าเห็ดผึ้งสาวก็ออกเมื่อวานนี้มือแรกสาวภูไทก็เลย
บ่ มาเลาะเบิ่ง
ส่วนบาวภูไทมา
มันเป็นเห็ดผึ้งอันนี้ เห็ดผึ้งหลายอย่างทั้งนี้
ก็เลยเลาะอย่ามาเบิ่งเนาะอย่ามาเห็น
ก็เลยจะมาเบิ่ง จักสิเป็นจั่งใดเด้อมื้อนี้ไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> เป็นตะหมานบอกว่าเจ้
อืม เป็นตาหมานบ่ สิเด้อ ได้มาแล้ว
สองสามดอก
เป็นดอกสองดอกสามดอก เอาเอาใจช่วยสาวภูไทนี่เด้อพี่น้อง
จ้าไป
ไปครับย่างต่อไป
ไปหาน้ำสาวภูไทไปนะ
ผมสิแจ้งแล้วล่ะ มันตีสี่กว่าตีห้ามั้ง เห็ดระโงกเห็ดระโงก อืม แหกบานแล้ว อืม
โอ้
แต่ยังงามอยู่
ใส่ใบตองมาแล้ว
เอ้า เราก็เห็นมาบัดนี้
ถ้าเห็นดอกนึงมันต้องมีดอกสองดอกสามตามมาเนาะ
ตากำลังแจ้ง ผีเบื่อ
โอเค โอ้ย
เอาให้ไปเลยอันนี้
พี่เวียเห็นบ่
เออ คนไหนให้ผีเบื่อมากินเลย
เห็ดตะไคร่ยาเขียวบ่เนี่ย อีหลี
เดี๋ยวใคร
โอ้
เขาเห็นแล้ว นี่ ยางแตกขนาดนึกว่าเห็ดผีเบื่อ
บ่ผู้ไทย โอ้โหขามนะ
หาแน่นๆ ไม่ได้เปิดจอเลย
เฮ็ดยามนี้สมุด เสร็จ
อืม เอา โอ้ เห็นอีกแล้ว
เฮ็ดก็เริ่มเห็นคนก็เริ่มมา
เห็ดดิน
ก็ไงเนาะ
อืมนึกว่าเห็ดไข่เนาะ
อืม อ๋อเห็นแต่ไกลๆเลย เหี่ยวมายาวอยู่
โอ้
เหี่ยวมากเลย
เหี่ยวแล้วบ่ตัวนี้
เหี่ยวได้ตอนนี้
ตัวนี้น่าจะเฒ่าแล้ว
ท่านได้ก็ได้สองดอกนี่แหละเด้อ นี่แหละ โอ้ อย่างพระเจ้าเล่งมาทางพีแล้วเนาะ
อืม ให้ชี้แจงตีห้ากว่าๆแล้วพี่น้อง
ถ้ามันแจ้งมันไม่เคยเห็นเลย เอามีหูจักป่าเฮ็ดอ้อเฮาต้องทาให้มันแจ้งเนาะอันนี้มันเลาะมาเลยๆซะก่อน ส่องหา
กั้นไปเลย มันดิน งามอยู่
เย็นขนาดเลย ดอกน้อยมัน ทุ่มละหึ่น
ไปเพิ่งอันนั้นบ่เห็นน้อยบ่
ไม่คงเน้นน้อย
เออ
แกงแซ่บแซ่บแต่ก่อนเขาว่าแต่แกงเห็ดที่เบอร์เอา
ขมนิดนึง ขมนิดนึงแต่ก็แซ่บอยู่
เห็ดมันดอกมันกูกูดีเนาะ
อืม
เขาหิ้วไปที่เลยมันเหรอ
texture กัน พูดแล้วโอ้ เห็ดระโงกขาว
อ๋อ
โคมโดมส่ำนี้นั่นแซ่บคือกัน
ก็จะว่าสามีละแกงแซ่บดอกมันนะ กับดอกจุลูไปเลยเนาะ
อืม แม่นจุหรูมันก็สิ
โอ้
โธ่
เริ่มได้ขึ้นมาแล้ว
เอ้าย่างไปเรื่อยๆกำลังสิแจ้ง
กำลังสิแจ้งกำลังเป็นสลัวสลัวใช่ไหม
เราสิรู้จักว่าหม้องใดเป็นตาเป็นตาเห็ดเกิดได้ไหม
เป็นแต่เป็นเฮ็ดอย่างเนาะ
เออเดาเป็นตาเดาเบิ่งว่าอ้าว หญ้าหม้องนี้น่ะเป็นตาเป็นจั่งซี้น่ะแหม
อันนี้มันไม่เห็นต้นหยังเลยสังเกตไหม
เออเห็นแล้วบัดนี้เริ่มเห็นหญ้าเพกตัวนี้ อาจจะคืออยู่ดอก จักเผลอไปไปลุ้นนำกันต่อ เห็ดกอแดงครับพี่น้อง มันจะแข็งอยู่เลย
แข็งขนาดแต่ดอกแตะ
อืม ว่าเป็นงูเนาะ
กำลังหุ่นเนาะ กำลังเป็นแล้วอะเป็นเซอร์เป็นเยอะเป็นใหญ่ กำลังมีเยื่อใย
อืม อ้าวนี่ก็มีบัดเดี๋ยวนี้
ไม่เห็นแสดงว่า
ไม่เห็นแล้ว
ดอกใหญ่ก็หมู่แต่ไม่เห็น
แม่น โอ้ทางในมันเรื่องเหลือง
อืม แม่ปาดออกหลายๆเสียดายมัน
อ่า ขมนิด
แต่ว่าแซ่บคัก อืม
ๆยำกรุบๆดิ
กรอบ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 ไปมีกรุบธรรมดาเลย โอ้ยแต่เก่าขึ้นหลายแท้
เรื่องงอกบ่
ระโงกขาว เหี่ยว เหี่ยว แต่แข็ง
โอ้ขาวสีนี้เนาะ
ระโงกน้ำตาล
อืมจ้ะ เอาดอกคือหลายดอกอยู่
ลายอยู่ตรงนั้นที่ดอก
เหี่ยวบ่ล่ะ
ที่ดอกนึงสิ
เอาบ่
อืม เหี่ยวเด้โอ้ย ยอมเด้
นี่เด้อซะ
จังวะ
จะได้อยู่เด้อบ่ดอกนี่
ดอกนี้ได้สิ อื้อหือ
มันใต้ดอกเพิ่นนั่นแหละ
ขาวอยู่
โอ้ย มันก็เหี่ยวไปแล้วโอ้โฮ
เป็นอะไรเห็ดระโงกอยู่หนาวได้มื้อนี้น่ะ
หนาวแล้ว
หนาว บ่าวผู้ไทยยังไม่ทันได้แก้เสื้ออันนี้ออกจากอันนี้
ใส่เสื้อสามชั้นอยู่เลย
ตูอยู่โอ้บางในเหี่ยวนะ
อืม
เสียดายเนาะ เมื่อวานนี้พอดี
เห็นสี่ดอกบัดเหี่ยว ได้ดอกเดียว โอ้ย ไป
พ่อเห็ดอะไร
เห็ดดิน เห็ดตุ่ม
โอ้ย ทางต้องซัก
โอ้ โห เห็ดเหลืองๆเห็ดเหลืองๆบ่เหี่ยวบ่เหี่ยวรอบนี้
สภาพยังดีอยู่ อุ้ยแน่นมากเลย เป็นคนที่ดีใจมากเลยบอก
แม่น ยามมันน้อยแล้วดีใจละ ยามมันหลายก็เอาอยู่ เพราะว่ามันส่ำนี้เอา
เอา แกงเสร็จ
เอา เบิ่งแล้วเบิ่งอีกก็ยังงามอยู่
เบิ่ง เบิ่งตลอดได้ดอกเธอก็เบิ่งดอกนั้นบ่เบิ่งหานั้น
อืม นี่อีกหนึ่งดอก ดอกใหญ่เอ้า
บ่
ใหญ่เท่าดอก
นี่ดอกค้าแน่นอน
โอ้เห็ดผึ้งนกยูงพี่น้อง โอ้ยบ่น่าเชื่อเลยว่าสิเห็นมื้อนี้นะดอกหนึ่งนี่ล่ะ
จักดอก
ดอกหนึ่งก็ฟื้นบ่แรงแล้วยามนี้นะ
นี่
เพื่อสิหาแต่เห็นแต่ละดอกนะโอ้ย
ว้าย ว้ายว้ายว้าย โอ้
เออ
โห
ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นเลยก็ตาม เวลามันอึดแล้วมีค่าละ
มีค่ะตลอด
อืม
นี่
เวลามันหลายก็มีค่าคือกัน <laughs> แต่มันอาจสิดีใจที่สุดเวลามันเห็นเนาะถ้ามันอึดเนาะ
หาหมูมันก่อน ยืนหาซกลูกหาหมูมัน
เอาเว้ย ไป
เลย
อืม อือ โงกอยู่มาเบิ่งซอยเฮาดูว่าแม่นแม่นอยู่แหล้วแม่นอยู่บ่ฮะ
เห็ดระโงกแม่นอยู่มันมีวงแหวน
แม่นอยู่
คือย่างมาสามรอบระหว่างนี้
บ่ได้โค้งคือบ่ได้มานี้
แม่นบ่
อืมเขาคือเฮ็ดอะไร
นี่เฮ็ดเพื่อสัจวะฮะ
ครับก็คือน้อยๆ
เห็นดิ
มันคือบ่เหลืองมันเอ้าย้ายมาป่าใหม่พอแล้ว
เห็ดผึ้งขาว
ว่างหนึ่งแบบนี้
ไปเด้อไปเด้ออยู่พี่อยู่พี่
ตาฝาด
โอ้ยมีดอกนึงมีดอกโอ้ยหลายดอกเลยสามดอกอยู่หั่นนะ
สามดอกเดียว
แม่น
โอ้คือหมานจะมาทางนี้
นี่นี่นี่เบิ่งนี่
โอ้พี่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 แม่นบ่ดอกปาดบ่เคยพ้อจั่งซี้จักเทื่อเด้อพี่น้องเอ้ยเกิดมาก็ดี
เป็นครั้งแรก
อย่างเก่งก็สองดอกก็ว่าก็ว่าคักแล้ว
เนาะน่ะดอกน้อยดอกหนึ่ง
อืม ดอกน้อยก็มีว่าหั่นล่ะไปนะอืม
มื้ออื่นมื้ออื่นจังมาใหม่
มันยังเติบอืมพู้นน่ะ
เฮ้ย
สวยแต่
โอ้ยหมู่นี้ได้ห้าดอก
อืม
สวยแต่มาบ่ได้แล้ว
ไป
อ้าวเขาอยู่ผู้เดียวจ้ะ
บ้านบ่แตกทางนี้เพิ่น
มันดินซุ่มกว่าทางคุณเนาะ
อืมเราก็ได้ยินเสียงสวรรค์ นั่นก็คือ เสียงว้ายว้ายว้ายอุ้ยว้ายอีหลีว่ะ
ว้ายว้ายอีหลีบ่
โอ้อืมเฒ่าบ่เดะ
ดอกนี้บ่เฒ่า
เกือบ
เกือบเฒ่าได้อยู่
โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ช่วงนั้นดิได้อยู่
ดอกนี้ก็ซ้ำเดียวทอกันว้า
โอ้เกือบเกือบมันเกือบมันสายก่อน
เกือบมันเจอกันชักไปโอ้โห
อืม อืม
นี่
ได้เก่งได้เก่งได้เก่งโอ้
เมื่อนี้นะรู้สึกว่าจะได้หลายกว่าคู่รอบที่มา
ดอกใหญ่จ้ะบ่
แม่นบ่ได้
อืมไป
คือว่ายางลงไปนี่ได้
เอาแบบนั้นอ๋อ
โอ้ก็ยัง
โอ้โฮ
ใหญ่แฮง
ใช่ครับ
เฮ็ดบ่มีนะ
โอ้ กิโลละดอก ดอกละกิโลเด้อพี่น้องเด้อ อืม
งามอีหลี
สุดยอด สุดยอด ดอกละกิโล โอ้ แต่งามอีหลี
งาม
อืม
แต่อย่างเขาเจ้าว่าเห็ดผึ้งกำลังออกแต่เราไม่รู้จักมองมัน <laughs>
อืม เราก็เลยได้ส่ำนี้ล่ะ
แม่น
ก็อย่าดอก ดอกละกิโลอยู่
จ้ะคุ้มค่าเห็ดผึ้งขาลาย
อืม หาก็เห็น นี่ ผลงานเราก็ได้
สอนแต่เห็ดผึ้ง
ได้แกงหนึ่ง
เห็ดผึ้งอยู่ข้างล่างหลายดอกเลยนี่เนาะ
แม่น ผึ้งขาว
กำลังออก
ได้ประมาณเกือบสิบดอกพู้นล่ะเนาะ
แม่นเป็นเทื่อแรกที่ได้เก็บหลายขนาดนี้เห็ดกอแดงก็ก็ได้มื้อนี้
เห็ดผึ้งอะ ก็แดงก็ได้สามสี่ดอก
สี่ดอก
งามงามอยู่
ส่วนมากมันจะเป็นเห็ดผึ้ง
มาฮอดเทือนแล้ว อืม ก็ยังงามอยู่ได้แกง ได้แกงหนึ่ง
ได้แกงหนึ่ง
ได้แกงมักๆนี่ล่ะ
อย่าหลับแรงตอนนี้
อา เออ
ไปนอนก่อนพักผ่อนก่อนไป
ไป ขออนุญาตปิดคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้อง ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ